ถูกใจคู่หนุ่มสาวข้าวใหม่ปลามันอย่างแน่นอนสำหรับหมอนคู่รัก ออกแบบมาในดีไซน์พิเศษคล้ายกับรูปตัว L ทำให้คนรักกันสามารถนอนกอดกันได้ โดยคนหนึ่งไม่โดนอีกคนหนึ่งทับแขนจนชา ซึ่งน่าจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคู่ ราคาขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อ วัสดุภายในผลิตมาจากเมมโมรี่โฟม นำเข้าจากเยอรมนี รับแรงกดได้ดี และคืนรูปภายใน สามถึงห้า วินาทีเท่านั้น หมอนคู่รักใบนี้ซื้อใบเดียวใช้งานได้ถึงสองคน ถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง แถมยังเอื้อต่อการแสดงความรัก กายแนบชิดกัน ใจส่งถึงกัน กอดกันได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยทีเดียว คลิปนี้ดูแล้วชอบ ชมแล้วใช่ ทีมงานขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Awake Media ของเราด้วยนะครับ และพบกันตอนต่อไป